บี พี Channel วันนี้ครับ ผมอยู่ที่โรงแรมเรสเดอร์นะครับ รามคำแหงนะ อยู่กับท่านนายกสมาคมเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยคุณศุกรีย์สุภาวรีกุลนะครับ ยินดีด้วยกับ เจ็ดสิบสอง ปีของสมาคมในวันนี้นะครับ ก็ให้พี่ศุกรีย์พูดถึงการครบรอบในครั้งนี้ก่อนว่ามันเป็นปีที่พิเศษยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยถือว่าเป็นปีที่พิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปก็ถือว่าเป็นการแซยิดหกหกรอบนะฮะ
ครับ อืม
เจ็ดสิบสอง
เออ
ปี
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่สมาคมกีฬาเพาะกาย ซึ่งถือว่าเป็นสมาคมกีฬาที่มีความเก่าแก่สมาคมหนึ่งของประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมต่างๆ
อืม
แล้วก็ในครั้งนี้นอกจากจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็มีการทำบุญพิธีทำบุญแล้วเนี่ยเราก็ยังถือโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงแชมป์เซาท์อีสเอเชียครั้งที่สิบเก้า
ครับ
แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด พร้อมกันไปด้วย
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่พิเศษครับ เพราะว่ามีประเทศในทวีปเอเชียตอบรับมาถึง ยี่สิบแปด ประเทศด้วยกัน
ครับ ก็ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่จะต้องยิ่งใหญ่
ครับ
นะฮะ และตอนนี้ก็มีประธานเพาะกายโลก
ครับมาร่วมด้วยฮะ
ดาโต๊ะพอชัว
ครับ เราต้องพอชัวร์ครับ
นะครับ คือหลังจากนี้ งานนี้ไปเนี่ย เพาะกายของเราเนี่ยจะพัฒนาไปทางไหนครับพี่สุวี
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกครับนะในตั้งปีตั้งแต่ปีนี้เราไม่แต่เราก็ตั้งเป็นมอตโต้เลยหรือคำขวัญเลยว่าสืบสานเชี่ยวชาญเกริกไกลใส่ใจสุขภาพก็คือสืบสานความเป็นสมาคมที่มีอายุเก่าแก่กว่า
ครับ
เจ็ดสิบสอง ปีนะมาเชี่ยวชาญก็คือว่าในฐานะที่เรื่องของการกีฬาเพาะกายเนี่ยเราถือว่าสมาคมเพาะกายไทยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความรอบรู้ในเรื่องของกีฬาเพาะกายจริงๆนะครับเกริกไกลก็คือทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับนักกีฬาสามารถทำผลงานในระดับนานาชาติได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องแล้วใส่ใจสุขภาพคือเราจะให้กีฬาของเราเป็นกีฬาเพื่อทางเลือกของทางคนสำหรับคนรักสุขภาพครับ
ครับก็หลังจากนี้ขอให้ สมาคมนะฮะเจริญก้าวหน้าแล้วก็เติบโตยิ่งใหญ่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยครับผมขอบคุณพี่สุกีมากครับ
ครับผมขอบคุณครับบีครับ